คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG เนาะ ก็โอเคมาวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมงัวกระโดดนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้งัวจะกระโดดให้เราหรือเปล่านะครับนะ อ่ะ ก็ทุน สองพันแปดร้อย นะผมจะไปที่เบสห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> โอ้โหอะไรกับเนี่ย อ่ะไปกันต่อนะครับ <coughs> ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเออ อ่ะโอเคเอ้ยกระโดดหรือเปล่ารอบนี้กระโดดโอ้โห ยังไม่กระโดดนะวัยรุ่น ก็ต้องลุ้นนะครับว่างัวจะกระโดดเมื่อไหร่นะครับมันไม่บอกเราแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะโอเคดอกนี้สวยงามนะครับ สวยไม่สวยนะครับนะจัดไปแบบเต็มคาราเบลทุกคน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะโอเคแตกนอกอุ่นใจนะครับอย่างสวยเป็นไง อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบได้คูณสิบนะทุกคนเฮ้ยมาดีจัดนะครับ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับนะ มาดีเหลือเกินนะครับอย่างนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับไปกันต่อ เรียบร้อยนะครับนะโอ้โห ของจริงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับนะเจ็บคอเออ จัดไปแบบเบาๆเนื้อวัยรุ่นนะ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคจะถึงหมื่นแล้วนะทุกคนโอ้โหแตกดีจัดเลยวันนี้นะ โอ้โหของจริงไม่ได้โม้นะครับนะเจ็บคอนะวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ยเริ่มดูดกลับหรือเปล่านะครับ เอาเรื่องทุกคนเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ อยู่ต่อไม่ได้แล้วมั้งอย่างนี้นะครับ เอาไงดีวะเนี่ย เรียบร้อยสวยเออมันต้องอย่างนี้สิวายทิศ ของแท้นะครับนะ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็โอเคนะครับถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะไม่ไปต่อแน่นอนเนาะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับทุกคนก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็ต้องเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายเด้อ